สวัสดีครับทุกคนมาในคลิปนี้นะครับ แตกสวดสวดเดี๋ยวอีหลงไม่เห็นหยังเขานั่นหลง
สิบ่ให้มันได้จังใด
เออมันมาเห็นหยังเขาอีกนั่นเกาะ
เสียแต่ผู้ชายอยู่จัง
สูตรผู้นั้นสูตรผู้นี้หลาย มาแล้วครับทุกคน เด็กน้อยมาจุ่มยังอยู่นี่หลายแท้แตกสวดสวดอยู่มิแต่อันดาวใกล้น้อย โอ้ปะได้อีแก้มว่ามันเป็นคนดีไปได้แท้เนาะ โอ้ยว่ามันมาใหม่ๆว่ามันเป็นคนดีไปได้แท้ก็เป็นน้ำเขาเนาะสูเนาะ
สวัสดีพี่เปา
ซ้อมเต้น
สวัสดีครับ มาอยู่นี่ยังไงกับไหลหาดกันเบิด สวัสดีน้องหมิวรัชดา
ไม่ก็เป็นไปน้ำเขาติ
รัชดาซื่อๆดิเนาะรัชดาพร
เดียวกันค่ะ
ฮะ
เป็นเขากลุ่มเดียวกันเลยเนี่ยนาเด็กนะคะ
เขา
บางคนถามว่า
อ๋อมา
ค่ะ
บอเมื่อนั้นวันนี้มีคนถามว่าพี่เปามาอยู่ที่นี่กี่ปีเนาะอันปอมแปมถามเนาะก็เลยว่าอันพร้อมน้องอันน้องมิวเกิดกับน้องไอ้น้องวันไม่เกิดเลย
อุ้ย
จริง ๆ ฉันมาอยู่ที่นี่เท่ากับอายุเขาเลย
ก็แสดงว่ายังไม่มีตรงนี้ยังไม่
ดอตัวนี้ยังเป็นทงหน้าอยู่บางนี้
ก็ที่มี MV อะไรนะที่มีพี่เปานั่งกินอาหารหรือนั่งอะไรนี่แหละ MV เพลงอย่าง
กับเพลงแรกนั่นล่ะนั่นล่ะแจ้งเกิดมาอยู่นี่นั่นล่ะ
อ๋อ
เออ แต่ซุมนี่ประธานได้เกิดนี่นะเขาก็มาอยู่ใหม่เนี่ยเขาเพิ่มเกิด
เหมือนเป็นอันต้นเสียงจังใดกับว่า
หัวหน้าเด็กน้อยเนาะน้องหมิวเนาะ
หัวหน้าเล็ก
ป๊าดป๊าดตกมาปีนี้ก็หุ่นดีแต่สาวหมิว
ว่าเพิ่นจอยลงมาสั่นพี่น้อง
จอยบักคัก
อัน
จอยนี่บ่ได้ว่าลดหุ่นดิ
บอค่ะกินของพ่อแซ่บ
เป็นไง ดีแล้วมันกินข้าวบ่แซ่บมันนะยายมันกินข้าวแซ่บหลาย
โอ้ยจังไดล่ะบัดนี้มันโอก
ก็สิบ่ได้เอา
กินของพ่อแซ่บ
นี่ล่ะอันประเด็นนี่ล่ะประเด็นนี่ล่ะประเด็นนี่ล่ะหัวหน้าเด็กน้อย ประเด็นนี่ล่ะที่ว่ามันกินข้าวบ่แซ่บหั่น
เออประเด็นนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เฮ็ดจังใดล่ะ
ก็สิได้เอาสุดลงอีกติปีนี้
แม่นแม่นอีหลีค่ะ
เอาสุดเข้าใช่ไหม
เอาชุดเข้าจริงๆชุดอันนางอยู่นางหยังยังต้องได้เอาเขาหมดเลย
อ๋อ บ่ต้องเอาเขาเอาไปบริจาคอีฝ่าย
อุ้ยหนูบ่เกี่ยวเด้อเธอเชียนเรา
เอาไปฝากเอาไปให้อีฝ่ายนี่รูบนเลย
เราเธอเราสองคนเราไอ้
แต่ว่าบ่ได้ดิอีฝ่ายปีนี้มันก็หุ่นดีขึ้นอยู่เด้
เอ้ยแต่ผอมลงนะ
เออ แม่พญาเด้น่ะน้องฝ่าย
บ่มีผู้ใด
ฝ่ายนี้เรือบนรับจบ
เบิดวงบ่มีผู้ใดลูกเอื้อนคือฝ่ายนี้เราบน
เออ คือยังเฮ็ดเอาเนี่ยเนาะบางทีเนาะ
<laughs>
เออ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 
เออนี่มันยากเด้อค่ะอีหลีแต่ว่ามันคือลูกเอื้อน
เขาเรียกว่าพรสวรรค์เนาะ
แม่นค่ะ มันเป็นลูกเอื้อนแท้ๆของลำเพลินเลยเด้อค่ะเฮ็ดยาก
ใช่ มันคือพรสวรรค์ของเขานั่นแหละ
แม่นสะอ่อน
น้องมิวกับเฮ็ดได้คือกันนั่นแหละ
อุ้ยพี่ยังปาหมิวทำไม่ได้
แหบเสน่ห์เนาะแหบมหาเสน่ห์เนาะ
ฝากไปถึงอีแหววเด้อค่ะ
เออนั่นอีแหววใส่ละอีแหวว
อันน่ะ
แบบว่าหันเนี่ย
อันอีแหววเอ้ยเพลงกับมีหลายเพลงอยู่ แต่ว่าอันทั้งแบบทั้งคืนหอดจังไดมาเป็นแบบข้าน้องไม่ได้
อ๋อนั่นออกนั่นเลยนะแหววเขานินทาเธอหมิวรัชดาพรหินทา เขานินทาเธอ
เราไม่รู้ เราไม่รู้
เขานินทาอีแหวว
ตายแล้ว ไม่ได้ถ่ายอีแหวว
นินทาอีแหววอยู่นี่หลักฐานเต็มกล้องเลยมาเบิ่งมาฟัง
มีอยู่สามกล้องเลยนี่
ฝากถึงอีแหววนะคะฝากถึงอีแหววนะคะ
ฝากถึงอีแหววอีกแล้ว
ฝากถึง
อันนี้ฝากเขาเดี๋ยวจะส่งข่าวมัน เจอเลย
งานหนาหมิวรัชฎาพรเศร้าลองทั้งบาททั้งคืนหอดเด้อค่ะ เพราะว่างานต่อไปอย่าลองเพี้ยนเขาจะว่าผิดค่ายอ่อนนะ
โอ้ยลั่นเลยเมื่อ
เมื่อสั่งมาตรฐานสูงเด้อค่ะ
เออแล้วพูดถึงสายใยน่ะสายใยเกินเพราะไหม อยู่วงใหญ่ม่วนปะ
ม่วนค่ะ เพราะว่าเอื้อยเราเป็นอันระดับ
ก็เรียกว่า
บรมครู
เป็นสไตล์ของพี่สุเนาะ
แม่นค่ะ เอื้อยเป็นแบบว่าลูกเอื้อนแบบ เขาเอิ้นว่ามีเทคนิคไหมคะ เทคนิคของความเป็นหมอลำแบบกลิ่นอายของหมอลำ
เขาเรียกว่าสไตล์ของพี่สุเอง
แม่นค่ะ
แม่นเป็นคล้ายๆเป็นเวอร์ชันของเขาเองน้ำล่ะ
แม่น
เนาะ
คือจังเอ่ยร้องเป็นเพลงเจ้าของเลย
แม่นเนาะอีหลีเด้อคือจังเราร้องคือจังเราเพลงเจ้าเป็นเพลงเจ้าของเด้
สวัสดีค่ะ
เออ
เอามื้อวานนี่คือเห็นไปสุวรรณภูมิ
สวัสดีค่ะพี่พีท
แม่พะ
สวัสดี
บ่แม่นเห็นอยู่อันซาอุ
อันมื้อวานหนูเห็นแล้วไปฮ่องกง
เราเป็นเอเจนซี่อันนี้ตัวเราเป็นแม่เรา เราพาเด็กไปส่งซาอุ
วันนี้หนูเห็นซอดที่นี่นะคะ
นะคะจะไปถามอันไทยลาไทยลาสู่สายย้ายกับออฟแอมอยู่ทางใดเราหัน อ้าวตื่นทำไมแม่ยายแหม่มสิมานอนเอ็ดเลียดยังอยู่นี่ตื่นทำแม่
อยากนอน
โอ้ยได้รถงามเนาะเบาะแดงเชียร์ จะได้รถงามเนาะสตาร์ทเนี้ยรถอันนั้นมันยังบ่อ่อน มานั่งตรงมงอย่างอยู่นี่พระเอกสองคนนี่
ครับ
ฝากน้องช่อง ฝากน้องช่องพะนะ ฝากช่องน้องโกวิท
วีรกิจด้วยนะครับ
ซื้อยังก่อซื้อช่องเต็มๆวางได้ก่อ
โกวิทวีรกิจลำเพลิน Official
ซื้อยาวตายมันแถะ
เอา
คือบอกว่าโกวิทลำเพลินโชว์ Official ไปยังสั่นมันจะว่ากีรติอีหยังอีกยาวแถะเป็นตะจำยากให้อย่างอั่งเปานี่อั่งเปาลำเพลิน Official เนี่ยสั่นๆหวนๆเลยแมน
แก้ได้บ่ครับ
ไม่ต้องแก้หรอกเขาทำยังไงก็ทำงั้นแหละ เออ แก้ได้ก็ไปบอกอาจารย์ไว้ที่หลายเหตุให้ อันนี้มีสองหมูไปบ่าวอา
อาพิชัยลำเพลินโชว์ Official ครับ
ยังก่อนนะ
อาพิชิตชัยลำเพลินโชว์
อาพิชิตชัย
เขาก็มีคือกันเห็นบ่ครับ
แต่ว่าคือเขาสั่นเนี่ยยังเชื่อมันสองพยางค์เรียกโกวิด
แหมอันนี้แค่อาพิชิตชัยอันนี้แม่มีวิทย์ซื่อๆครับ
วิทย์อย่างโกวิดโกวิดยังก่อนนะ
วีรกิจครับ
วีรกิจ โกวิดวีรกิจลำเพลินโชว์ Official
ยาวอยู่บ่ครับ
มายาวดอก
บ่ล่ะหยอกน้องนี่ดีครับ
น้องอายังเกาะ
พิชิต
อาพิชิตชัย
อาพิชิตชัยลำเพลินโชว์ Official
มีทั้งกูยาวๆ
พี่น้องครับ Official
เออซ้ำกันบัด
เขาไปติดตามให้น้องเด้อพี่น้องไอ้แจ็คซับแล้วตอนนี้
ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน
ขยันทายเอาเด้ออยากได้คนติดตามสินั่งเต็งหำอยู่ของอยู่กับบอสเคลื่อนไหวเด้
เพิ่งสมัครเมื่อวานพร้อมกัน
สมัครต้องลุก
ตอนนี้34ครับผม
ลงไปแล้วนะคะ
34 คน
ครับ
แม่
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปเรื่อยๆเลย
ครับผม
ครับ
ทายทายทายเจ้านายอีหลามากับทายลอง
ครับ
แล้วก็ลงลงลง แล้วก็ไปทายกับน้องได้อีหลีสับว่าน้องมาน้องว่างน้องหยังกับยางไปทายกับน้องได้วะฝากช่องให้พี่หน่อยวางเสีย ได้เลย ไม่ยังป๋องแปง
สวัสดีครับ
มีสองมันเขาไป
นี่แหละครับผมฝากหน่อยนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยว
ทายจักเทียบ่คลิปเพื่อออกฝาก
โอ้นี่ผม เพิ่งถ่ายลงเมื่อกี้นี้
ทายมีเปิดแต่เหิงช่อง
นี่กำลัง โอ้ผมเปิด
โอ้ยเปิดจักโดนไปช่อง
ได้จักหมื่นแล้วผมก็จำไม่ได้นี่นะครับฝากให้ด้วยครับ
เบิ้งนี่แล้ว ปองชินวุฒิลำเพลินโชว์ Official เนี่ยฝากช่องน้องปองน้ำไปเบิ้งไลฟ์สไตล์ของเขาว่าเขาไทยอย่างเนี้ยพี่น้องเขาไปเบิ้งฝากสมาชิกทุกคนที่ลงท้ายรถลำเพลิน
ครับฝากให้ด้วยครับพ่อแม่
Official ด้วยนะครับแล้วก็ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับมื้ออื่นไลฟ์สดพี่น้องกลุ่มปิด138 บาทพี่น้องเข้าแต่ตอนนี้มันจังบ่ได้แหย่กันเดี๋ยวมื้ออื่นก็ว่าเอ้ย พี่เขาบ่ได้อันนั้นค่านั่นนี่เขาบ่อนุมัติเข้าตอนนี้เลยมื้ออื่นมันจังบ่ยากอีหลีพี่น้องมื้ออื่นมันสิแหย่เขาคักถ้าผู้ใดสะดวกเข้ามาดูหน้างานก็มาได้นะครับพรุ่งนี้โต๊ะจีนยังว่างอยู่นะตรงนี้ โต๊ะจีนยังว่างอยู่ก็สามารถจับจองกันได้ที่ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับหรือเพจลำเพลินโชว์ก็ได้นะครับหรือฝากมาพี่เปาก็ได้นะครับว่าอยากจะจองโต๊ะให้พี่เปาสักหนึ่งโต๊ะตอนนี้ข่อยก็ไม่มีโต๊ะนั่งนี่พี่น้องข่อยสินาล่าอยู่มื้ออื่นข่อยสิตูดนั่ง พี่น้องผู้ใดใจดีก็จองโต๊ะให้ข่อยยักโต๊ะในเด้อพี่น้องเด้อเพราะได้นั่งกับน้องกับนุงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับฝากไว้แล้วกันนะครับอั่งเปาลำเพลิน Official ครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยเนาะ